จ้าสวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกตามเคยเนาะจ้า มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนลก็มีแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่15ธันวาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้าเทิง2ดาวเทิงดาว VIP แล้วก็ดาวปกติ แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางช่องน้องช่อน ชาแนลก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์กดติดตามฝากคอมเมนต์ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนลอีกช่องหนึ่งในเด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของ หุ้นดาวโจนส์ที่เราให้ไปวันที่14ธันวาเนาะจ้ะว่าผลทั้ง2ดาวออกตัวใด ก็ไปเบิ่งผลดาว VIP ก่อนเนาะจ้ะเฮาก็ให้ไปฟันเก้าวิ่งรูด0กับ9ผลที่ออกมาบนออก201ล่างออก49จ้ะเฮาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งบนก่อนบนก็เข้าเป็นตัววิ่งรูด0จ้ะก็ออก01เนาะสำหรับล่างก็เข้าเป็นตัวฟันวิ่งรูดเก้าจ้ะก็ออก49เป็นจังไดแน่นอจ้ะสำหรับผู้ที่มาติดตามชมคลิปน้องซอด ชาแนลจ้ะได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะเฮาก็เข้าทั้งบนทั้งล่างสำหรับดาว VIP ก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลดาวปกติว่าผลออกตัวใดจ้ะ จ้ะเฮาก็มาตามต่อเนาะจ้ะสำหรับผลดาวปกติจ้ะ เฮาก็ให้ไปฟัน1วิ่งรูด2กับ1ผลที่ออกมาบนออก418ล่างออก77จ้ะเฮาก็เข้าบนเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูด1ก็ออก18เป็นจังไดแน่นอจ้ะสำหรับดาวปกติได้เอาไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่ก็ดีใจนำเนาะจ้ะ เฮาก็ เข้าบนกันไปเนาะจ้ะก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วก็ไปตามต่อด้วยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่15ธันวาคมเนาะจ้ะ ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่15ธันวาคมเนาะจ้ะเฮาก็มีแนวทางให้ทั้ง2ดาวคือเก่าเทิงดาว VIP แล้วก็ดาวปกติก็มาเบิ่งแนวทางของดาว VIP กันก่อนเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่น3กับเด่น4 ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนไก่ฟัน3วิ่งรูดไก่4กับ3ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะไปเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้36 37 38 39จ้ะ กลับไปเบิ่งตัวรองเนาะจ้ะตัวรองก็ให้42 43 44 45จ้ะกลับไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตอนนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เฮาก็เบิ่งแนวทางของดาว VIP ไปแล้วเนาะจ้ะก็ไปตามต่อได้เนาะสำหรับแนวทางของดาวปกติว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า กลับมาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของดาวปกติกลับไปเบิ่งตัวเด่น ก็ให้เด่น9กับเด่น0ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนไก่ฟัน0วิ่งรูดก็ให้9กับ0ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้06 07 08 09จ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้16 17 18 19จ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือสำหรับตัวเน้นตัวเจาะ2ตัวก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีหลุดบ้างเข้าบ้างเฮาก็ใช้แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตรงนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่งเฮาก็เบิ่งแนวทางของ ดาวปกติไปแล้วเนาะจ้ะ เป็นจังได๋แน่นอจากมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนลจ้ะเบิ่งแนวทางหวยหุ้นดาวโจนส์ของคืนวันที่15ธันวาคมไปแล้วเนาะจ้ะทั้ง2ดาว ทั้งดาว VIP แล้วก็ดาวปกติ เบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันไปแล้วมีตัวมักตัวชอบถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเฮาก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางใด เพื่อเฮาจะได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เฮาคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า